เอาไปอีกหมดตัวแล้วเอ้ยขอบคุณนะครับได้เลยครับพี่นินิวผมเอาปักหมุดขึ้นได้แล้วครับ
ขอปักหมุดคืน
อุ้ยมันซัดกัน
แย่งกันต่อครับแย่งกันต่อครับยกที่หนึ่งเริ่มพี่มนต์ครับพี่มนต์เอาหน่อยพี่มนต์ เยียบชั้นหนึ่ง ขอแนะนำ foodpanda ลดกระหน่ำซัมเมอร์ดีลที่ร้านค้าที่ร่วมรายการกับ foodpanda ลดค่าอาหารสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอเรายังมีโค้ด foodpanda จัดให้ชาวเบคอนอีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ขึ้นในหน้าจอและ description เลยนะครับ นี่นัดไว้ตอนบ่ายโมงไงนี่นัดกินข้าวตอนบ่ายโมงพี่จ๊อบ เฮ้ยไม่มีคนลงแปลว่าเราจะได้ไก่
ใช่เออเราค่อยๆเล่นดีกว่าฮะ
อืม
ใจร้อนไปหน่อยไม่หน่อยอ่ะเยอะเลย
ข้างหลังอันนี้คือไม่มีใครห้ามใครนะ
<laughs>
<laughs>
นี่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 เป๋าสามเป๋าสาม
เฮ้ยมีคนพีทยิงอยู่
ข้างบนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ข้างล่าง
ข้างบนหรือข้างล่าง
ในเมืองในเมืองพีท
โอเค
เราเราสอยมันก่อนแล้วเราค่อยไปหาที่แคมป์เอาไปอีกหมดตัวแล้วเอ้ยขอบคุณนะครับมนพี่มนขอบคุณได้หนึ่งร้อยดวงด้วยนะครับ
อุ้ยมันซัดกัน
<coughs> ขอปักหมุดคืนพี่มนครับผมขอเอาปักหมุดออก
มันซัดกันกระหน่ำเลย
ได้เลยครับ ได้เลยครับพี่นินิวผมเอาปักหมุดคืนได้แล้วครับ
ขอปักหมุดคืนได้ไหมค้าบ
เฮ้ยขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงด้วยนะ พี่นินิวขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงมากๆเลยนะครับ แย่งกันต่อครับแย่งกันต่อครับยกที่หนึ่งเริ่มพี่มนต์ครับพี่มนต์เอาหน่อยพี่มนต์เฮ้ยมีรถข้างหน้าขับอยู่ ออกถนนไปแล้วมั้งนะ เออออกถนนมาทางนี้
เฮ้ยมันขับมาทางนี้
มันจอดพีทมันจอด ว่าพีท
หลังหลังตึกพีมีตัวหนึ่ง
อยู่ในนั้นตัวหนึ่ง อยู่ในนี้แค่ตัวเดียวแล้วพีท
โอเคเฮ้ยโอ้โหใกล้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 
ไกลๆยิงไกลๆยิง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ไกลๆคือตรงนี้บ้านน้ำเงินอ่ะ
โอเคโอเค เอ็ม โฟร์ ตรงนี้มีกระบอกหนึ่งนะพีท
นี่มันกี่ตี้เนี่ยมัน
น่าจะสองตีปะ
เอ้ย นี่นี่นี่มันอยู่เนี่ยมันอยู่แถวแถวหน้าบ้านเนี้ยพี่ได้ยินอยู่
โอเคโอเคมันอยู่ในบ้านนั้นแหละพีท
Okay.
มันมันวิ่งเข้าไปในบ้านนั้นแหละ
อ่า แต่ว่ามันมีอีกตี้หนึ่งอะดิไกลๆใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ
ไม่รู้ใช่เพื่อนเหรอ มันมาแล้วนะตรงเนี้ย มาตึกนี้แล้วมั้ง
ขวาขวาขวา ขวาจะมีที่ยิง เอาเราเอาตึกหน้าก่อนนะ
เฮ้ยมัน smoke เหมือนมันข้ามันข้ามมาแล้วบ้านนี้มันข้ามไปแล้วตึกหน้าเราอะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เอามันข้ามไปแล้วเหรอ
อ่าน่าจะข้ามไปแล้วพีทเห็นคนวิ่งตรงเนี้ย smoke ขึ้นถนนเนี่ย
แป๊บนึงเออ
แต่ไม่แต่ระวังไว้ด้วยนะ
ได้ได้เอาไงดีวะรีบไปดีป่าวะ มันใส่ชุดดำมะอ๋อใช่ใช่ใช่มันไปนู่นแล้ว
แต่ไออีกตัวหนึ่งอ่ะตัวที่มันอยู่ไกลค้ำไกลๆตอนแรกมันเอ้ยมันกระโดดลงมานี่กระโดดมาชิดบ้านนี้ระวัง
บ้านใกล้นี่เหรอ
Marked a location.
ใช่ใช่บ้านใกล้อ่ะ ที่ได้ยินเสียงไหมข้างๆอ่ะ
ไม่ยินไม่ยิน โอ้โหเฮียเต็มหน้าเลยพี่
อุ้ย
ไม่รู้
ล้มล้มล้ม
ไกลๆน็อกใช่ป่ะโอเค
บ้านตรงข้ามใช่ใช่เหลือเหลือบ้านตรงนี้มั้ง
Watch out!
ตรงนี้ไม่เห็นเลยอ่ะไม่โผล่เลย
อยู่อยู่มันอยู่อยู่พีทมันมันที่ได้ยินเสียงมันวิ่งมาอยู่
โอเค เดี๋ยวพีทลงไปช่วย
เนี่ยตีนอยู่ข้างหน้าเราเลยพีท
อืม
ไฟไฟมันไฟพีท
เฮ้ยมันป่าไฟ
ค่อยๆค่อยๆนี่เผลอเน็ต
ใช่ใช่
ชั้นสอง ห้องนู้น โอ้เหี้ยชั้นหนึ่ง ตาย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 
อ่า
ได้เลยเหรอครับได้เลยเหรอครับมันยังไงครับตัวเนี้ยมันยังไง
ล่วงเลยล่วงเลย
อืม
จกก่อน
สวย
เฮ้ยมันขะมันรับเพื่อนมันไปคนหนึ่งอ่ะ
ได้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 
กลับไปทาง อันนี้บอทอันนี้บอท
ข้างบนเนาะ
นี่มันขับมาทางเนี้ยสองตัว
โอเคโอเค
มันจะขึ้นเขานี้มั้ง
พีทลองมามองทางทางนี้ให้หน่อยดี้ยิงออกไปแล้วข้างบนอ่ะ
โอ้มันมันไม่เห็นนะมันเห็นแต่รถแม็กลาเรนตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่มีรถอะ
แต่ส่วน buggy มันขึ้นไป มันขึ้นไปสองคนอ่ะ buggy อ่ะเออมันขับไต่เลยว่ะ
เออมันขึ้นไปบนยอดเลยว่ะพีท
Marked a location.
อ่ารวยเลยขอบคุณครับ
โอ้โหมัน ขึ้นไปได้อะ
เชี่ยแล้วกูเอารถดีไหมเนี่ย ไปเราไปเข้าวงกันพีทตรงเนี้ยขึ้นได้อะตรงที่ดีมาร์กอะ
โอเคไป เฮ้ยโอ้โหมันยิง flare ด้วยไอ้บนยอดเขานั้นน่ะ มันขึ้นไปยิง flare บนยอดนะ เนี่ยมันยิงเข่าไอ้เข่านะที่แม่งขึ้นไปอ่ะแม่งยิง flare อ่าแม่งจกอยู่แม่งจกอยู่
ไม่รู้หรอใช่ปะ
น่าจะไม่รู้
พร้อมปะล่ะ สองคน
แป๊บนึงแป๊บนึงฮะ อ่า
พี่เอาตัวซ้ายพี่เอาตัวขวา
ตัวขวานะ เอ้ยแป๊บนึงมันไม่นิ่งเลยอ่ะ
ไม่นิ่งเลยวะ
หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมองเราแล้วดิหนึ่งสองสามต้องชาร์จแล้ว แม่งเอ้ย
เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้มันหันมามองเราอะ
ใช่มันมองเราไอ้ตอนนั้นแม่งมองเรานิ่งเลย เล็งเราอยู่
อ่า
น็อก
<laughs> ไม่ปั๊มเลือดอะ
มันเอารถหนีมันเอารถหนีมีรถ รักแต่ข่าวแม่สาวมาถึงมาแล้วล่ะพี่ดี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสาวมาฟันใจเย็นดิคอนเฟกต์ ให้ทุกคนพอแล้ว <laughs> ทุกคนใจเย็น It's not the I toxic do you have อะไรนะเฮ้ยทุกคนเขาอาจจะเป็นแฟนคลับเราก็ได้นะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคอฟฟิ นมันเป็นเป็นใครวะไป
I am joking with him
ให้บทเรียนฝรั่งมาแต่ไม่รู้จัก
เหี้ยอะไรเนี่ยทุกคนทะเลาะกันเฉย
คือใครเหรอพี่หมอยเฮ้ยวงเรามันอยู่นอกวงนะ
ทุกคนอย่าทะเลาะกัน เฮ้ยพีไปไปนี่ดีกว่าพีไป ไปเขาหนูดีกว่าพี่ ไป เราไปเขาหนูกันพีไปเขามักเหลืองอะ
ไปไหน โอเคไปดิไปดิเฮ้ยมี airdrop ข้างหน้าด้วย
ไปดิไปเก็บกัน เฮ้ยไม่เอาไม่เอามันจะเสียเวลาปะถ้าเราเก็บอะ
นี่นี่ทางนี้ airdrop โอเคโอเค วิ
เหี้ยเหี้ยรถพัง
วิวิ
พังเฮ้ยไม่พังพีทรถไม่พัง
นี่นี่ไปไปไปนี่
แต่เข่าเนี้ยมันมันมันขึ้นยากหน่อยนะ อันนี้มีน้ำมันถังหนึ่งเดี๋ยวเติมให้
โอเค มันขึ้นไปได้ถึงบนยอดนู่นเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่มันขึ้นยากมากมีมีแค่เฟียสคนเดียวที่ขึ้นเป็นอ่ะ
เจโด
เดี๋ยวจะที่จะลองขับ
เจโด
เพราะเฟียสขับขึ้นขึ้นไป
ดี ทู อีนักปีนเขา
เข่านี้ใครอยู่ก็คือโคตรโกง ตามขึ้นมา เฮ้ยพีทข้างหน้าเรารถขับอยู่
เฮ้ยรถรถรถอ่ะรถอ่ะ
อย่าขึ้นขึ้นยอดกัน
เอามันหลบไปพอดีเลย
ขึ้นยอดกันพีท
ไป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 
เฮียแม่งพีทเห็นเรามันเอาพี่
<laughs>
มีคนพอดีเลย
ไปแน่รถมันจอดตรงบ้านอ่ะอุ้ยเห็นเห็นเห็นนี่นี่มันขึ้น
เออจอดหมู่บ้านจอด
Marked a location.
มาทาง บ้านไม้นี่
โอเคโอเค
สามตัวมั้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวดีเข้าโบสถ์ให้นะพี
ไม่แน่ใจ โอเค เฮ้ยโอ้โหมันจะมาชิดโอ้โหมันมาเต็มเลยที่
พี่พีหันมาทางนี้หน่อยดิ เฮ้ยไม่น็อก น็อกน็อกน็อก
นี่มันขึ้นมาตรงพีด้วยนะ
มันกำลัง มันมันกำลังจะไปชูเพื่อนด้านหลังพีท
อ่า มันมีตัวมาชิดพีด้วยดิตัวหนึ่งอ่ะอ๋อเออตัวนั้นไปนู่นละ
พีทตัวเดียวตัวเดียวถ้าชีพีทตัวเดียว
ได้ไอ้เสื้อดำอ่ะไอ้เสื้อดำอ่ะเห็นไอ้เสื้อดำไหม
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
โอเค เฮ้ย
มามาเนินล่างเนินล่างเนินล่าง
อ๋อ อ่า อืม
รวยครับร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยสัตว์นี้ แม่งเปลี่ยนแม็กโคตรช้าเลย
ไปไปไปเราขึ้นเขากันไหม
ปะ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 
ไปปีนเขาหน่อย
เติมยาก่อน ที่มา
เฮ้ยมีรถบักกี้มาใช่
ทางเดิมเลยทางเดิมทางที่เรามา
เฮ้ยเฮ้ยมันจอดมันจอด ยิงพิษ
มีรถใหญ่ด้วยพีท
อืม
กลับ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 พีทกลับกลับกลับไปเล่นที่เดิมพีท
เฮ้ยเชโด
กลับไปเล่นที่เดิมต้องขึ้นข้างบนเขาพีท
Watch out!
เขาไหนอะ
เขาข้างบนที่เราอยู่อ่ะตอนแรกอ่ะโอ้ยเชี่ยกูไปเก็บปืนผิด
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันมันขับมาเลย
ขึ้นโบสถ์พีทขึ้นโบสถ์
เฮ้ย นี่เอ้ยเนี่ยมันขับมาบนหัวเราแล้วเออขึ้นบนแล้วกัน
ขึ้นโบสถ์มาขึ้นโบสถ์ เชี่ยไอ้ทำไม่มึงโชคดีจังวะสัส ไอ้เหี้ยด้านหลังมาอีก
โอ้แม่งมาทิมเลย
ไอ้เหี้ยด้านหลังจากไหนไม่รู้
บอกรักยังแซ่บโชว์หน่อย
ไม่โดน
ห้าพันห้าร้อยสิบห้า
ยิงไม่โดนอีกข้างบนหัวพีทมันอยู่บนหัว มีพวกอยู่บนหัว
อ่า ใช่ใช่
แล้วมึงไปเที่ยอะไรกันมาตรงนี้กันหมด กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
เฮ้ยดีเข้ามาเล่นในนี้อ่ะ
กลับแล้วครับ
อ่าเฮ้ยมันกิ๊ก
ทำไมครับ โหเหี้ยบนหัวมี อยู่นี้ก่อนละกัน
โอ้แม่งเต็มตีเลยวะเนี่ย
เฮียข้างบนหัวเราก็มีแล้วเราจะออกยังไงเนี่ยไก่โก บอกเราทีชื่อ
นั่นน่ะดี
ขอบคุณดาวสี่สิบห้าหนึ่งนะครับรักนะเพียวซัด
เฮ้ยมันซัดกันอ่ะ
เฮ้ยที่รู้แล้วทำไงเรากระโดดเนียนไปไหม
โอ้พี่อยากขึ้นดาดฟ้าว่ะแต่มันกิ๊กไม่หยุดเลยว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พีขึ้นไม่ได้ดาดฟ้าขึ้นไปโดนยิง
อืม
เรากระโดดต่อยไปที่อื่นกันพี อยู่ไม่ได้แล้ววันที่
แล้วเราจะหนีเหรอ
หนีดิพีทให้มันต่อยกันไปก่อน
เนี่ยใครจะอยู่ก็อยู่นะกูไม่อยู่แล้วกูมีรถมันอยู่พีทตรงเนี้ย
<laughs> โอเคโอเคพีทมาแล้ววันนี้แล้ววันนี้แล้ว พีทวันนี้แล้ว
เฮียใครจะอยู่ก็อยู่เถอะชั่วโมงเนี้ย วงออกด้วยกูไปแล้วไอ้สัตว์
อ่า นี่นี่นี่เราออกทางนี้อ่ะเดี๋ยวพีทวิ่งมาทางนี้ก่อนนะพี่ขับมานะ
วิ่งมาก่อนเลย ไปแล้วหนึ่งเฮียใครจะอยู่ก็อยู่นะที่เนี้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่พวกกูแล้วสองคน
โอเค
ไปแล้ว ดิฟแล้วไปพีท
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่ไปเลยพี่
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับพี่เหยียบเลยครับพี่โอ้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 
โอ้ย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  โอ้ยพวกผมขอโทษพวก้ผมขอโทษ
โอ โอ้
เหี้ยไอ้สัตว์นักเลงนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้
ไอ้พีทต้องวิ่งแล้วอ่ะพี่ว่า
ใช่
เอาเหี้ยไปแล้วครับ
นะ เอาวิ่งล้อนี้ไหม
นี่นี่นี่ดีรอดแล้วดีรอดแล้วดีรอดแล้ว
เนี่ย นี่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 อุ้ยในเมือง
ดีรอดแล้วดีวิ่งมาทางนี้แล้วโอเคโอเคพีท
เนี่ยตรงพีทก็รอดนะ โอเค พีทไต่ไต่ขอบ
เชี่ยแม่งไม่ได้เอาสอบไกลมาอีก
โอ้ยทางข้างหน้าก็มีว่ะ
สามคนว่ะพี่เดียพี่ดีสามคน
แม่งเอ้ย เออเอาฝั่งนี้เฮ้ยเนี่ยตรงพีทเนาะในในวงที่เป็นเนินหลบด้วยเนี่ยรอดักมันดีว่ารอดักมันตรงเนี้ย
โอเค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  เฮ้ยเดี๋ยวดีสัตว์ที่นี่ได้ปะ
เนี่ยมันอยู่โกดังนี้มันอยู่โกดังนี้
ใช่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 
โอ้โหแม่งกูหันหลังไปแม่งลงเลย พี่อยู่หลังรถคันตัวหนึ่ง
นอกไปด้านหลังอ่ะพี่ พี่สัตว์นะนบ
ล้มตัวหนึ่ง
หมดปะ โอเคโอเค ตัวนึงอยู่ไหนวะ
พี่ก็วิ่งใส่ละเดี๋ยวพี่โดนหลังยิง โอเค
ขอเก็บของก่อนละกัน
ซ้ำซ้ำ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
อืมไม่เห็นนะ
สัตว์เก่งจริงก็โผล่มา เราเออ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเราเคลียร์หลังก่อนดีกว่าพีท
โอเค
เออ เปิดรถเปิด
พี่ดูอยู่
หรือมันแยกไปเล่นวะตัวนั้น
เฮ้ยโอ้โห
พีทใกล้ๆเลย
มันไม่ได้แยกเนี่ยมันยิงยิงใส่พีทเนี่ย
โอเคโอเค
เติมเลือดก่อนดึงเลือดก่อน
โอเคโอเค
หมวกหายเลย
เชี่ยไปโดนด้านหลังยิงอีกทีนึง ตายเถอะมึงไอเวน
มาตายวงเลย
อ๋อแม่งตายสัตว์เอ้ย
ตายวง โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นการยิงแบบเป็นทอด
ใช่
ๆโอ้โหบนเขาบนเขาแม่ง
Marked a location.
มันนอนอยู่มันนอนอยู่มันเล็งอยู่ แม่ง
ไอ้ตรงที่ที่อยู่ไหน
<laughs>
มามาพีมามา หน้าดีพี
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
ไกลๆ
แม่งเงียนขึ้นไม่ได้ว่ะ โอเค
หมดหมดหมดตรงนี้หมดเหลือแค่บนเขาแล้วพีสี่คน
โอเคเหลือข้างบนอ่ะ ข้างบนเนี้ย
ข้างบนสี่คน บนเขาต้องลงมาพี โอ้ยมีสโคปไกลให้กูไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยตรงตรงตรงหัวพี่ด้วยตรงหัวพี่ด้วยเต็มเลยที่ สองตัวฉีกซ้ายฉีกขวาเนี่ย
ได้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  ตรงไหนตรงไหน
เนี่ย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 หน้าหน้าเนินพี่ตรงนี้เลยตรงแถวแถวต้นไม้เนี่ย
โอ้โห
สองตัวเลย
โหพีทเฮียช่วยลำบากว่ะ ตรงนี้ก็มาพีท กินยาก่อนช่วยลำบากว่ะพีท
โอ้โห
พีทโดนโดนพีทโดน กลับมาช่วยละ ทางนี้สองตัว โอ้ยเฮียโดนขวา ขวาก็มี
อืม
มันได้ยิงเจ็บสองตัวเลยกดก้มแล้วไม่ก้ม มันวิ่งไปหาพีทแล้ว สวยพีทมีต้นไม้ตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งมาตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
อืม
แล้วอ้อมซ้ายที่แม็กตัวหนึ่งครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว มาอีกตัวนึงพีทขวา ไอ้นี่ตัว
เฮ้ยเอ้า
ซ้ายมาเลย
โอ้โหแม่งเอ้ยมันไม่ล่วงวะ
เดียว เชี่ยถ้านี่ไม่ไปโดนในตัวขวายิงนะไอสัตว์ ตำรวจบอกเราเราบอกเสียดายเอาไปโดนตัวขวายิงไอสัตว์
เฮ้ ย ดู replay ก่อนเลย